สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่พามาดูบรรยากาศของหาดตะเกียบ ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอหัวหินนั่นเอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็น แล้วก็เป็นวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะเห็นซานตาคลอส <laughs> สองท่านนะคะ <laughs> เดินแล้วค่ะ ก็ Merry Christmas กับทุกคนด้วยนะคะ ในเทศกาลวันคริสต์มาสเนาะ ก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติเนี่ย โอ้โห แห่มาหาดหัวหินเลยค่ะทุกคน 90% นะคะ ตอนนี้เป็นต่างชาติหมดเลยค่ะ ที่ อยู่ในหาดนะคะ ก็ มาทำกิจกรรมเยอะแยะเลย ส่วนมากเขาก็จะเล่นกับ ชายหาดนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น วิ่งเล่นชายหาด เล่นน้ำ คุ้ยทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขี่บานาน่าโบ๊ท ขี่เจ็ตสกี ขี่ม้า เล่นวอลเลย์บอลชายหาด นั่งคุยกัน นั่งอาบแดด นวดนะคะ ไอ้ก็อยากนวดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูราคานวดนะคะ เท่าไหร่นะ คืออยากนวดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า นั่งรถมาจากสุรินทร์นะคะ มาถึงที่ หัวหินเนี่ยก็ใช้เวลาเกือบ 9 ชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะ นี่ บางคนก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ แต่สำหรับแอนเนี่ยก็คือมาถ่ายวิดีโอค่ะ <laughs> มาถ่ายวิดีโอนะคะ ไปดูว่าราคานวดจะอยู่ที่เท่าไหร่ how much นะคะ how much นะคะ how much นะคะ Thai massage ก็พูดไปแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็อยู่ที่ โอ้ เท่าไหร่ 1 ชั่วโมง 300 บาทนะ ฟุตก็ 300 ออยก็ 300 ก็อยากออยนะคะ แต่ว่า <laughs> เราจะกล้าถอนหรือเปล่า Aroma massage ก็ 300 นะคะ Coconut massage 400 Aloe Vera massage ก็ 400 นะคะ Neck Black Neck นะคะ เนี่ย น่านวดมากเลยนะคะเนี่ย น่าสนใจนะคะ เดินต่อเดี๋ยวค่อยมานวดนะคะ อยากนวดค่ะ สาวๆก็เยอะนะคะทุกคน บรรยากาศดีไหมคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่แบบว่า ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ให้เห็นบรรยากาศแบบมันเรียวๆไปเลยนะคะ <chuckles> อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง พอมาชายหาดแล้ว เราก็อยากที่จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ได้เล่นทะเลนี่จะดีใจมากเลย โดยเฉพาะเราอยู่ทางภาคอีสานนะคะ ทะเลนี่มันไกลไกลนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโอไปก่อนนะคะ <chuckles> น้ำทะเลยังไม่ได้แตะเลยนะคะ ค่ะ ก็เขาจะมีเตรียมผ้าใบเยอะมากนะคะ ก็แบบ คือเยอะมากเลย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย หนุ่มๆก็เหนื่อยแล้วนะคะ เล่นวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ ตอนที่ขามาเอ๊ะก็ถ่ายวิดีโอไป เขาก็เล่นวอลเลย์บอลชายหาดตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ออกกำลังกายด้วยค่ะ โอ้ ไงอะ เลยโอ้โหดูสิคะทุกคน บรรยากาศแบบโอ้ยดูดีไปหมดเลยอะสิเป็นไงสวยไหมภาพนี้สวยนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่า ฝรั่งยกมาที่นี่หมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นไงคะนี่ ยกมาที่นี่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะไป พักนะคะแล้วก็จะเดินมาตอนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็คือกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว1ชามนะคะมีแรงแล้วแต่อยากจะกินของหวานว่าจะไปซื้อ โรตีนะคะไม่รู้ไปไหนแล้วโรตีอะค่ะ มีแต่เครปไม่อยากกินเครป <chuckles> เลือกอีกนะคะเลือกอีกนะคะ ก็พาครอบครัวมาเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเด็กทั้งลูกหลานเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้กับสาวโบไหมไทยด้วยนะคะ รายงานบรรยากาศหัวหินไม่เหงาอีกต่อไปฝรั่งแห่มาเต็มเลยนะคะถ้าใครอยากมาดูฝรั่งเจอแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ ฝรั่งจริงๆค่ะฝรั่งจริงๆนะคะแบบฝรั่งจริงๆเลยเอาเครปต้นตำรับนะคะ อยากกินโรตีค่ะ <chuckles> พอเจอเครปอยากกินโรตีนะคะพอเจอโรตีอยากกินเครป <chuckles> ไม่แต่อยากกินโรตีนะคะจริงๆ ดูค่ะแต่โรงแรมก็เต็มหมดนะคะทุกคน โรงแรมเต็มหมดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะเป็นวิดีโอ EP 2 เลยนะคะ ฝากคอมเมนต์ได้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ไปแล้วค่ะ